เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงสุดท้ายนี้ค่ะคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนะคะจะมาขยายประเด็นต่อจากที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้อยู่ในสายกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสนธิญาณคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุคลจิตดี
ค่ะ
มีคำถามตามมาอีกมากมายเลยครับทันทีที่ พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ประกาศว่าจะกลับบ้านภายใน4 เดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าคำประกาศของพันตำรวจโททักษิณเนี่ยจะเป็นไปได้จริงหรือไม่จริงเนี่ย
อืม
ก็อยู่ที่ถ้า พรรคเพื่อไทย ได้จัดตั้งรัฐบาลและคุณยิ่งลักษณ์นะครับได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นั่นแหละครับคำประกาศถึงจะทำให้เป็นจริงได้ แต่นี่บอกคำถามที่ตามมาอย่างมากมายนี่คืออะไร ก็ถึงเวลานี้คุณยิ่งลักษณ์พอผู้สื่อข่าวถามเรื่องนิรโทษกรรม คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่คิด นะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ระหว่างที่คุณยิ่งลักษณ์บอกว่ายังไม่ได้คิดเนี่ยนะครับ คุณทักษิณไปประกาศเปล่าเปล่าเนี่ยนะฮะ คุณทักษิณเนี่ยถ้าไม่มีการนิรโทษกรรมเนี่ย จะกลับเมืองไทยได้ยังไงกลับไม่ได้หรอกครับ จะกลับได้ก็เกิดจากการนิรโทษกรรมเท่านั้น
อืม
และคนที่นิรโทษกรรมได้ก็ต้องคือผู้ที่เป็นรัฐบาล เพราะเนี่ยดูมัน คำพูดเนี่ยมันก็แปลกๆแปลกๆสำหรับคุณยิ่งลักษณ์
อืม
นะครับนี่ ข้อที่หนึ่งเราสังเกตได้นะคุณยิ่งลักษณ์ก่อนหน้านี้เนี่ย ผู้สื่อข่าวถามว่าจะเล่นการเมืองไหมจะลงสมัครรับเลือกตั้งไหมไม่ชอบการเมืองยังไม่ได้คิด นะครับ ท้ายสุด วันเดียวก็ พลิกได้ ลงสมัครรับเลือกตั้งสามารถประกาศได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า
อืม
เสนอตัวมา รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
อ้าว เราก็ไปดูเรื่องนี้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแบบเดียวกันไหมบอกว่าอย่าไปคิดเปรี้ยงเดียวก็
อ่าครับ
ออกไอ้นี่เราก็สังกรรมให้กับคุณทักษิณทีนี้เนี่ย เรามาดูต่อว่า คุณทักษิณประกาศจะกลับเดือนธันวามาแต่งงานลูกสาวคนโตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
รัฐบาลเนี่ยนะฮะจะจัดตั้งได้เนี่ย ก็ต้องประมาณ สิ้นเดือนกรกฎาคมถึงจะเป็นเรื่องเป็นราวรัฐบาลใหม่หากว่าพรรคเพื่อไทยชนะเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
รัฐบาลก็จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนั้นคือหมายความตั้งแต่ซาวเสียงกันเปิด มีพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภา ซาวเสียงเลือกนายกกัน ฟอร์มครม.นะครับ
ครับ
โปรดเกล้าถวายสัตว์โอ้เนี่ยขั้นตอนเหล่านี้ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งก็จบในเดือนกรกฎาคม นับจากกรกฎาไปสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา4 เดือน
อืม
อืม
เพราะถ้าคุณทักษิณจะกลับทันภายใน4 เดือนจะต้อง ทำขั้นตอนเรื่องโทษกรรมคุณทักษิณให้เสร็จสิ้น ผมถามว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องคิดทำคือเรื่องอะไรฮะ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
อืม
เพราะเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ยไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเลย
ครับ
ไม่ต้องไปคิดเรื่องพี่น้องประชาชนเรื่องนโยบายอะไรที่ประกาศนะเพราะต้องทำให้ทัน ระยะเวลา4 เดือนที่คุณทักษิณจะกลับ แล้วถ้าไม่ทำ จะเป็นยังไงฮะ อย่าลืมนะครับจดหมายลาออกเขียนทิ้งไว้แล้ว
อืม
อือฮึ
ทุกคนสส มีโอกาส ในการที่จะ เกิดปัญหา ขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไล่เรียงเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับมาเรียงเรื่องมาลำดับความมาทำให้เห็นเนี่ย
อืม
ก็จะเห็นได้ว่า ในระหว่างสิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำเนี่ยนะครับ มันไม่ค่อยตรงกันนะ และ ภายใต้ข้อเท็จจริงนะครับที่สำนักข่าวทีนิวส์ยืนยันมาตลอดว่า จะประกาศเรื่อง ประชาธิปไตยเรื่องอำมาตย์เรื่องไพร่เรื่องเลือกตั้งเรื่องนโยบายอะไรจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม
แต่ข้อเท็จจริงก็คือทั้งหมดเพื่อคุณทักษิณกลับบ้าน นะครับ ที่มาเพื่อคุณทักษิณกลับบ้าน แม้แต่ผู้รับผิดชอบจะพยายามปฏิเสธคือเราจะเห็นเลยว่าจากแต่เดิมเนี่ยนะครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ย ซึ่งเป็นคนที่พูดเรื่องนี้โทษกรรมมาตลอด
ครับ
ประยุคนคุณจิตดีจำได้ไหมฮะ
อ่าฮะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนหาเสียงเลย
อืม
บอกต้องเอาเรื่องคุณทักษิณเนี่ยมาเป็นประเด็นหลัก
อืม
ตอนนี้เงียบเลยครับจุดเลยนะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ไม่มีให้ได้ยินเสียงเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ข้อเท็จจริงก็ยังดำรงคงอยู่ว่า ยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับจะต้อง กลับบ้าน เพราะว่า มันชัดเจนอยู่นะว่ายังไงยังไงพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นของคุณทักษิณถึงแม้จะมีคนบริจาคเสียภาษีบริจาคนะครับและได้รับเงินสนับสนุนจากกกต.และเงินที่สนับสนุนจากกกต.นี่อย่าลืมว่าเป็นเงินภาษีพี่น้องประชาชนนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ ความเป็นเจ้าของพรรคเนี่ยก็ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนเพราะ ในทัศนะผมเนี่ยครับก็ต้อง
อืม
จับตาดูเลยครับว่าในขั้นตอนต่างๆที่เราใช้เวลา4 เดือนทำเนี่ย นะครับ รัฐบาลจะต้องยุ่งกับวุ่นวายหลังจากตั้งเสร็จเนี่ย กับเรื่องการนิรโทษกรรมคุณทักษิณหรือไม่
อืม
อืม
และก็ ประเด็น ที่จะเกิดขึ้นในสังคมถกเถียงขยายความนำไปสู่ความแตกแยกกันอีกเนี่ย
ครับ
ก็จะมาจากการคัดค้านการนิรโทษกรรม คุณทักษิณหรือไม่
อืม
นะครับก็
อืม
พิจารณาดูว่าเมื่อคุณทักษิณประกาศแบบนี้ นะครับเมื่อผลการเลือกตั้งมานะครับ อะไรจะเกิดขึ้นติดตามมา
อืม
สำหรับเหตุการณ์ของบ้านเมืองของเราครับผม
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณสนธิญาณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับก็เป็นในส่วนของคุณสนธิญาณนะครับพูดถึงคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาแต่งงานลูกสาวคนโตคุณเอมพินทองทาชินวัตรเนี่ยนะครับผมก็พยายามที่จะไปหาข้อมูลมาแล้วแต่ก็หาไม่เจอว่าเจ้าบ่าวผู้โชคดีคนนั้นเป็นใคร
อืม ค่ะ อืม
นะฮะ
ปิดข่าวเหรอคะ
คุณเอมเนี่ยก็เกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2524 เป๊ะไหมฮะ
ค่ะ
นะประหนึ่งว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้
น่ะ
นะครับก็ มีอายุ 30 ปีพอดีพอดี 30 ยังแจ๋วเถอะว่างั้นเถอะ
อืม
นะครับก็ไปแต่งงานข้อมูลจากมติชนซึ่งเป็นข้อมูลที่ลึกที่สุดและตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่เขาไปสืบเสาะหามาได้เนี่ย เป็นสถาปนิกสำหรับเจ้าบ่าวคนนั้นเป็นสถาปนิกแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคนไทยคนฝรั่งคนจีนคนเจ๊กคนลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง เปล่า
อะไรยังไม่มีใครรู้ยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร
อา
ต้องตามดูว่าไปทำอะไรกันมาถึงเอาชนะ ใจพ่อตาได้ เอาชนะใจพ่อตาอย่างคุณทักษิณได้ไม่ธรรมดานะครับคุณ เอมพินทองทาถือว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แบบถ้าพูดกันถึงในเรื่องของ เขาเรียกว่าคนคนหนึ่งจะมีได้ทั้งเรื่องของฐานะทั้งเรื่องของความรู้ทั้งเรื่องของรูปร่างหน้าตาเนี่ย
อืมเรียบพร้อมทุกอย่าง ค่ะ อืม
มันดูจะเพียบพร้อมไปหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าบ่าวก็น่าที่จะเรียบพร้อมเหมือนกันนะครับนี่เราพูดกันในแง่มุมของเรื่องส่วนตัวนะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องประเทศชาติบ้านเมืองนะครับก็ต้องไปตามดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับและวันนี้เนี่ยขอเน้นย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็วันสุดท้ายนะครับสำหรับการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตพื้นที่ของตัวเองนะครับจะทำอะไรก็ทำซะนะครับถ้าไม่ลงทะเบียนกันในวันนี้เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่คุณผู้ชมจะต้องไปกำหนดอนาคตของประเทศไทยที่เขตการเลือกตั้งของตัวเองในวันที่
อืม ค่ะ อืม
3 กรกฎาคมเลยทีเดียวนะครับก็
ค่ะ
ว่ากันตามนั้นนะครับนี่ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับทีนิวเปิดประเด็นร้อนพบกันใหม่ก็วันจันทร์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ